จ๊ะเอ๋เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้พี่ปอก็จะมาทำแต่งตัวนะคะ แต่งเป็นใคร แต่งเป็นใครก็แต่งเป็นพี่ปอเองนะคะ <laughs> มีความแอบว่าเฮ้ย เห็นน้องๆบอกว่าแต่งตัวให้หนูหน่อย แต่งตัวให้หนูหน่อย พี่ปอไม่เคยเห็นเลยอะว่า เฮ้ย คนนี้หน้าตายังไง คนนี้หน้าตาไงแต่ง อ๋อ แต่งแบบงานมโนอะเนาะ ได้ได้เดี๋ยวพี่ปอจะตามไล่แต่งให้กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะน้องๆนะ เออ เดี๋ยวพี่ปอจะลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อันนี้ก็เริ่มต้นที่ตัวพี่ปอเองก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นซิมแบบ เข้ามาใหม่ในบ้านนะ เดี๋ยวจะแต่งให้เป็นแบบเฮ้ยสไตล์ไหนดี เดี๋ยวไปดูกันนะ เออเฮ้ยน่าสนุกเนาะ เดี๋ยวแต่งเป็นแบบว่าน้องพลอยน้องนุ่น คนอื่นก็ไม่กล้าเนาะ น้องน้ำโมอะไรอย่างเงี้ย เออ คนอื่นก็ยังเนาะ ใครอยากให้พี่ปอแต่งให้ก็ เม้มได้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะพยายามแต่งให้นะคะ ถ้าทำได้ <laughs> แต่ถ้าไม่สวยไม่อะไรก็อย่ามาว่าพี่ปอได้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เสียเวลานานมาก มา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 เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอันนี้มันก็เอ่อซิมตัวเนี้ย มันสวยอยู่แล้วนะ ดูดิดูหน้าดิ มันก็เออ เพราะว่าพี่ปอแอบแต่งมันหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าไอ้คลิปที่แต่งก่อนหน้านี้มันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ตัดมาเป็นสองคลิปนะ เออ อันนี้ก็แต่งมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ เออ อันนี้ซิมพี่ปอ ก็อันหน้าประมาณนี้แหละ พอพี่ปอก็แต่งมาได้นิดหน่อยแล้ว เออ แต่ก็คือจะเพิ่มสีตานะ ให้ดูแบบเฮ้ย เอาสีอะไรเดียออกเทาๆหน่อยๆเนาะ นี่ออกน้ำตาล เอ้ยไม่ใช่น้ำตาลดิ อันนี้มันจะสีเทานะ ออกสีเทานิดนึง จมูกได้แล้ว ปากได้แล้ว เออ ตาได้แล้ว นี่แหละซิมของพี่ปอหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เกือบจะทุกตัวก็คือหน้าตาจะทรงแบบนี้เลย ไม่แตกต่างหุ่นก็เอาแบบนี้แหละ เพิ่มนิดนึงให้มันมีเอวเว้าหน่อยนะ เออ เพราะว่าซิมมาหุ่นเขาก็จะดีอยู่แล้ว เออ ต่อไปก็จะเป็น เออดูผมเนาะ ผมนี่ก็คือแบบว่าน้อยไปหน่อยปะทรงผมคือน้อยมากอะ่ะ ก็แบบ เออ เล่นมาถึงเลเวลยี่สิบหกมันก็ซ้ำไปซ้ำมากันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ทรงผมเนาะ คือแบบไม่โอเลยอะผมอะ แล้วพอผ่านเลเวลที่มันจะไปปรับอีกทีตอนเลเวลสามสิบเจ็ด มันก็ยังไม่โออีกอะโอ้ย จริงๆ ถ้าเกิดมันมีแบบว่าซิมอื่นเนาะ มันจะทำให้เรา มีผมเพิ่มอะไปโหลดไปโหลดอะไรก็ว่ากันไปนะ อ่ะ เรามาดูต่อเลย ก็ดูผมไปเรื่อยๆเนาะ มันไม่มีทรง ไม่มีทรงไหนเป็นทรงพี่ปอเลยอะก็เลยเอาแบบนะ เอาทรงที่ชอบละกัน ทรงนี้ป่ะหน้าม้าก็เคยตัดนะ ไม่ใช่หน้าม้าหรอก หน้าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะสีนี้ละกันดูแบบเออ นะ สีทอง สีบรอนซ์อันนี้เขาเรียกว่าบอลทองนะอ่ะ ก็คิ้วแล้วก็ทำไปนะ นี่อ่ะ แต่งคิ้วแต่งหน้าเดี๋ยวดูซิว่าจะเหมือนไหมมันก็ไม่เหมือนหรอกเนาะ เออมันทำยังไงมันจะเหมือนเหมือนแต่แค่เราว่าเฮ้ยมโนไงงานมโนนะ เดี๋ยวก็ไปแต่งหน้าก่อนแก้มก็ต้องให้มันแบบ สีชมพูนิดนึงนี่เห็นไหมออกละเลื่อละเลื่อ ปากเห็นไหมปาก จริงๆเอาสีแบบส้มนิดๆก็สวยนะก็แดงมันก็แดงไปโอ้โหอันนี้คนป่วยวะเนี่ยนี่มาจากต่างดาวนะตะกี้อะ สีแดงมันก็แดงไปเนาะ เออนะเอาแบบชมพูนิดๆกำลังน่ารักเห็นปะ นี่เห็นปะเพิ่ม อายแชโดว์ใช่ไหม เออ ให้มันดูแบบ liner ให้มันแบบ ตามันคมนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องแต่งเยอะหรอกมันน่ารักอยู่แล้วเห็นปะเบลเบล อ่ะ แต่งไปเรื่อยเปื่อย ดูจนกว่าจะชอบอ่ะนี่ตา ให้มันมีสีสันนิดนึง เห็นปะ เอ้ยออกชมพูก็สวยเนาะ ดูหน้าเด็กลงไปเลยอีกสิบปี <laughs> ดูหน้าเด็กลงไปอีกสิบปี นี่อ่ะพอแล้วเนาะสำหรับหน้านะก็เอานี่เดี๋ยวดูให้ดูแก้มนะจะเอาสีแบบชมพูสีแดงสีเทา มันไม่ใช่สีเทาเดี๋ยวมันออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลพี่ปอว่าสีชมพูสวยสุดแล้วเออสีอื่นมันก็ยังไม่นะ อ่ะ เขาแต่งตรงนี้เดี๋ยวก่อนเราต้องไปเปลี่ยนสีผิวก่อนให้มันดูแบบสว่างขึ้นเนาะเวลาแต่งไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> พอเวลามันแต่งหน้ามันจะทำให้ไอ้พวกทาแก้มลูกตาอะไรเงี้ยมันเด่นชัดขึ้น ถ้าเราเอาสีอื่นมันก็จะไม่ค่อยชัดไงเออแล้วก็อยากให้หน้าแบบลอยๆเนาะเด็กเด่นต่อไปก็จะมาดูชุดก่อนนะเอาชุดอะไรดีอยากได้แบบเด็กญี่ปุ่น ไม่ดูไวเลยเนาะ <laughs> ไม่ได้ดูไวกันเลยเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีว่าชุดอะไร ชุดมันก็ซ้ำซากแยะใส่มาก็เกือบอุ้ยนี่ทาทายังปะเนี่ยโอ้โห ชุดไม่ค่อยแบบว่าไม่สวยเลยอะเนาะ เออชุดมันก็อันนี้ปะ อันนี้ก็เคยใส่แล้วเนาะ สีม่วงก็ดีเนาะโอ้สว่างดี สีขาวว่าสีดำ มืดไปเนาะมืดไป ตอนแรกว่าจะเอาแบบโอ้ยสไตล์แบบหวานๆเจ้าหญิงเจ้าหญิงแต่ดูลักษณะแล้วไม่มีชุดที่มันจะเจ้าหญิงได้เลยอะเราก็เลยเอาชุดที่แบบว่าไงอะ ชุดแบบ เกาหลีดีกว่าเกาหลีแบบเด็กญี่ปุ่นอะเนาะเออเนี่ยใส่ถุงเท้ายาวๆเห็นป่ะใส่ เอ่อรองเท้าบูท นะ สไตล์นั้นเอาสไตล์นั้นนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะทำได้ไหมคืองงเองไม่รู้จะเกาหลีหรือญี่ปุ่นมันก็คนละประเทศนะต้องแยกให้ออกนะเกาหลีหรือญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นดีกว่าญี่ปุ่นผสมเกาหลีเออช่างมันเถอะเอาแบบเนี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูนี่เห็นป่ะเขาจะใส่รองเท้าขึ้นมาแบบนี้ น่าจะญี่ปุ่นนะ <laughs> ยังงงไม่เลิกสไตล์การแต่งตัวว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นโอเคถ้าเป็นเกาหลีเขาจะมีแบบเฟอร์ๆนะแบบเออขนๆอะไรเงี้ยอันนี้มันไม่มีไงเอออ่ะกระโปรงไหม เด็กญี่ปุ่นก็ชอบใส่กระโปรงสั้นๆเนาะ เออเสื้อโอ้มันไม่เข้านะแบบเนี้ย ตัวนี้ป่ะหุยมันจริงๆมันน่าทับในนะโอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนี่คนเหนือป่ะ คือเสื้อมันลองมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะเข้ากับกระโปรงตัวนี้ได้เลยอะ เข้าป่ะคาวบอยสาวอุ้ยไม่เข้าเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเอาแบบไหนดี แบบไหนดีแบบนี้ไหม เอ้ยมันก็ต้องออกแนวแบบเกาหลีเกาหลีสีแดงเหรอเสื้อสีแดงกับกางเกงอะไรอะ สีเหลือง เลือกไปก่อนเลือกไปก่อนนะจนกว่าจะพอใจว่าเฮ้ย เหมือนแล้วนะ แบบ เกาหลีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่นโอ้สับสนอยู่กับเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยนะอ่าเอาเสื้อมาเสื้อลายลายหรือเอาตัวนี้ดี เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเสื้อตัวนี้ก็เคยใส่ปะยังไม่เคยเนาะ อืมเอาเสื้อตัวนี้ดีกว่า โอเคซื้อเสื้อตัวเนี้ยกระโปรงซื้อไปด้วยเลยหวีไม่เข้าเลยอะ ไม่เข้าเลยเนาะกระโปรงเฉยๆเดี๋ยวดูมาก่อน เอาเป็นกางเกงดีกว่า กางเกงก็มีให้เลือกอยู่ตัวเดียวอะขาสั้นจริงๆมันน่าจะมีกางเกงยีนขาสั้นเนาะเขาไม่ยอมทำอืม ดูดีกระโปรงมันก็ไม่เข้าเลยอะโอ้โหป้ามากเลย เอาเกงดีกว่า อันนี้ป่ะโอ้ยลายดอกเนี่ยเอาเกงดีกว่าเออเออเกงเนี่ย นี่ไง เข้ากับเสื้อไหมน่าจะเข้าอยู่นะ เออเอาตัวนี้แหละ สไตล์ อะไรไม่รู้นะนี่เอาแบบนี้ดีกว่าเออก็น่ารักดีเนาะ ดูแล้วแบบเออ แบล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 เท่ๆอ่ะ ไปต่อไปแล้วก็พอแล้วดีกว่าแต่ยังไม่ถูกใจทรงผมเลยอะทรงผมทำให้แบบ เฮ้ย พูดยากนะทรงผมเนี่ย ดูดิมันแบบว่าไงอะ รีบๆแบนๆยังไงไม่รู้เนาะถ้ามันก้าวขึ้นไปก็จะสวยมากเลยนะแบบ ทำผมเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะก้าวขึ้นไปอะไอตรงมีมีจุกข้างหน้าข้างหลังอะ เออนะแบบนั้นนะเขาน่าจะทำนะ แบบก้าวขึ้นไปให้มันมีจุกอยู่บนหัวตะบานอะเอ้ยไม่ใช่ มีจุกอยู่บน กลางศีรษะเออ โอ้พี่ปอเริ่มไปแล้วสมองเอาอยู่ไว้ตรงกลางศีรษะน่ะ ใส่แว่นไหมเอ้ยใส่แว่นหนอเอาปะใส่แว่นมันไม่ใส่หรอกเนาะ แค่นี้แหละพอแล้ว สไตล์เดิมสไตล์เดียวสไตล์พี่ปอเอง <laughs> นี่เห็นป่ะผมมันแบบ คิดคิดไม่ออกนะทรงผมอันนี้จะแบบแนวผู้ใหญ่ไปนิดนึงเนาะ อันนี้ดีกว่าไหม เนี้ยกระเซาะกระเซิงดีออกแนวแบบธรรมชาติลงโทษไหม แบบนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทรงผมเอาทรงนี้ก่อนละกัน นะโอเคป่ะ โอ้ยทรงผมไม่ไม่ถูกใจเลยบอกตรงทรงเนี่ย โอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะนี่แหละนะคะคือฉันเองเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน <laughs> จะได้เป็นแบบชื่อเราเองไหมเอานี้ป่ะ หุยยังไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ขัดใจกับทรงผมมากเลยอ่ะแบบเฮ้ย ก็ต้องกลับมาทรงเดิมมาทรงนี้ป่ะ ทรงนี้ไหม ทรงนี้นะ โอ้ยทรงเนี้ยมันก็สวยสุดตั้งแต่ทรงนี้กันแล้วก็ทรงเก้าอันนั้น อ่ะเอาทรงนี้ดีกว่าดูแบบเออธรรมะทแมงดีเนาะเอาสีนี้ดีกว่าผมไม่ค่อยมีสีนี้เลย เอาผมสีเนี้ย โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็คือพี่ปอเอง <laughs> ดูงามไปหน่อยเนาะดูสวยเกินเกินจริงเกินกว่าจะเป็นพี่ปอได้แต่พี่ปอชอบอันนี้แหละมโนมโนงานมโน โอเค จบกันไปแล้วสำหรับ พี่ปอนะเอามาแต่งตัวเป็นพี่ปอนะ โอเคเห็นไหมน่ารักปะ น่ารักเนาะ จบกันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับพี่ปอใครอยากให้ทำก็ พิมพ์ชื่อ ชื่อที่จะให้ใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังพี่ปอว่างพี่ปอจะทำให้นะ นี่เลยพี่ปอเองเย้ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีคลิปดีๆต่อไปอีก บาย